สวัสดีค่ะอีพวกไม่สวยทั้งหลาย วันนี้มาอยู่กันเกม ROV อีกแล้วนะคะ วันนี้รับบทเป็นนาง carry เนาะอีดอกโดนแย่ง mage เวอร์กดไม่ทัน เสียใจเวอร์ แต่วันนี้ก็เล่นเป็นแบบลินดิส carry มือจะเล่นได้ไหม เพราะว่าเล่น carry ตัวอื่นไม่ค่อยจะเป็นอีดอก เล่นเมื่อก่อนเล่นลินดิสก็เล่นแบบเข้าป่าเข้าอะไรไป feel feel แต่ว่าตอนนี้แบบต้องเอามายืนเลนนะก็ไม่รู้จะเล่นได้บ่ น่ากลัวเวอร์ เรา sup เราก็เป็นอีอ้อยปะถ้าจะไม่ผิดอีดอก เวอร์มาก แล้วแบบเอาตัวฟาร์มมาสามตัวคือเลิศเกินเก๋เกินเก๋กูดสรุดปูดปูดมากอุ๊ยอีดอกนี่มันอะไรมันอะไรโอ้ยโอ้ยโอ้ยกูมันเอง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 โอ้ยกูมันกูมันกูขอโทษค่ะ มึงเห็นอีอ้อยมันโหนไปอีดอก ไปนู่นทีมานี่ทีโอ้ย กูจะบ้า ตอนนี้ต้นเกมเรายังทำอะไรมากไม่ได้นะเพราะว่าเราแบบ damage เราเบาว่า ก็เคลียร์ creep เคลียร์อะไร feel ๆไปก่อน อุ๊ย ตอนนี้ป่าเราลงมาค่ะ อีดอกยังไง อุ๊ยกูก็จะตายอะทำอะไรไม่ได้อะทำยังไงว้ายว้ายเลิศเลิศเลิศได้ไหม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 ตีสิตีสิตีมันโอ้ยโอ้ยกูจะตาย กูไม่ตาย กูยังไม่ตายโอ้ยอีดอกเกือบตาย อีบ้า เอาตังค์ก่อนค่ะว้าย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 ไม่เอาแล้ว กูไม่เอาแล้ว กูไม่เอาแล้ว กูหนีแล้ว กูหนีแล้ว กูไม่หนีไอ้ยังไง หนีดีไหม หนีก็ได้ ลาก่อน มาค่ะนินจามาแล้วแฟวแฟวเต้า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 อะไรคะมันอะไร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 ว้ายว้ายอีนี่ฉีดอะไรฉีดอะไรคะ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 ฉีดอะไรฉีดอะไรคะอ้าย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 กูจะตายอ้ายอ้ายอย่าอย่าอย่า อีดอกฉีดอะไรมันอะไร อีห่ากูก็เกือบตายกูเพิ่งกลับบ้านมาแท้ๆอีดอก กูต้องกลับอีกแล้วเหรอ ป้อมล่างดูให้หน่อยค่ะเออคีราเลิศกลับบ้านก่อนค่ะ มาแม่กลับมาแล้วค่อยบ่ายมาตีป้อมแม่อีดอกอีพวกนี้ใช่ไหมมั่นนักใช่ไหมฮะอีเด็กเปรตอีเด็กเวรอีสารเลวอีเตี้ยโอ้ยอีนี่ก็ยิงพุบยิงอะไรเยอะแยะอีเวนโอ้ยโอ้ยปาเชียอะไรมาเนี่ยกูเจ็บนะอีดอกนี่อ้ายอ้ายอ้ายอีห่ามาทำไมต้องเยอะแยะอีดอก mage กู mage กูอยู่ไหน mage โอ้ย mage เคยเติมร่างไหม mage กูอยู่ไหนออมาแล้วอีดอกตายยากเวอร์อีห่ามาทีหลังมาทีหลังแล้วเอาหมดเลยอีดอกสารเลวเลวจริงๆอีพวกชั่วอีสารเลวอีอ้อยทำอะไรสักอย่างสิอีอ้อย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 เอออีดอก แม่งอีเวนกว่าจะมากูตายห่าและอีดอกทองอ้าวป่ากูก็ตาย ไม่นะ เดี๋ยวหนูไปเคลียร์กลางให้นะคะรับบทโอ้ย ยายเซนก้ากูขอคลิปบ้างกูจนมากเลยตอนเนี้ย ได้ป้อมล่างป้าอ้อยไว้ไม่ได้อ๋อมันไม่4 นาทีนี่หว่า ทำไมนานจังเกมเนี่ยคุณว่า4 นาทีแล้ว มาค่ะว้ายว้ายใคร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 อยู่ตรงนั้นโอ้ยโอ้ยเชื่อเลยเนี่ยโอ้ยไม่เอาแล้วหนูไม่เอาวะ ฟิกอะไรอะ อย่าเล่นฟิกอะไร อีเวนนี่มันใช่ไหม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 อ้อยนี่แน่อีดอกอ้อยอ้อยทำอะไรสักสิอีอ้อยอ้อ อีดอกอ้อยให้กูคิวบ้างก็ไม่ได้อีเวนแล้วกูจะเกิดไหมเนี่ย อินาตาเลียเพียโอ้ยของกูโอ้ยตกใจอินาตาเลียเพียแคมนี่เนี่ยว้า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 ยกูตายอีกแล้วกูตายกูตายแน่เลยกูไม่ตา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 ย เอมิลี่อีสัตว์อีเวน เกิดแล้วก็กลับป้อมค่ะกลับศาลดูแลศาลตัวเองก่อนค่ะอีเวนนี่ก็มั่นนักมั่นนักอีดอก ฮะอะไรคะยิงไม่โดนค่ะอีนี่ตาเหล่ไปอีดอกยิงไม่เคยโดนกูเลยอีบ้า เล็งได้นะ skill มันเล็งได้นะเล็งสิเล็งสิอ้อยไม่โดนค่ะอีดอกมั่นนี่เนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย อีอ้อยตีป้อมสิอ้อยตีป้อมอ้อยตีป้อมอุ้ยคีร่าเลิศจังอีดอกมึงจะ MVP หรอตอนนี้ให้กูได้ไหม MVP น่ะกูอยากได้ ไปไหนเอ้ากูตีมึงอีนี่เอ๋อปะอีดอก AI เอ๋อเวอร์ เดี๋ยวกูตบ carry มันแน่อีดอกมั่นหน้าหนักอีเวนเมื่อกี้เดินกับอีเด็กเป็ดใช่ไหมล่ะมึงเลยกล้าอยู่คนเดียวหนึ่งหนึ่งกับกูไหมแน่จริงมึงหนึ่งหนึ่งกับกูไหมฮะอีเวนใครอยู่ไม่อยู่ขอนะคะ ขอนะคะขอนะคะ อีเด็กเป็ดอยู่ตรงกลาง ได้ปะ ว้ายว้ายว้ายมีใครกูตีป้อมก่อนตีป้อมให้ค่ะหนูตีป้อมให้หนูตีป้อมให้เออเลิศนี่แน่เอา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 ตายหมดแล้ว ตายหมดแล้ว <laughs> อีเวน โอ้ยใครมาว้ายว้ายว้ายอีก็ยิงไม่เคยจะโดนเลยยิงอยู่อย่างนั้นโอ้ย โอ้ยแต่กูเล่นมาไว้ไม่เคยไปเล่นบนเลยป้าอีดอก เลิศวะ นี่แน่เจ็บไหมล่ะอุ้ยเจ็บนะเนี่ยเจ็บนะเนี่ยเจ็บโอ้ยไอ้โอ้ยเกือบตายอีเวน ยิงไม่โดนค่ะไอ้โดนกูแล้วค่ะ อีดอก น่ากลัวอยู่นะอีดอกกล้วยเวอร์ วายวายวายมาเยอะมาเยอะมาอ้าวตายแล้ว ตายแล้วค่ะอีทรายตายแล้ว อีทรายตายแล้ว น้องทรายคุณแม่ขอร้องไอ้ไม่โดนแล้วไอ้โดนกูแล้วไอ้ไอ้ไอ้ flicker โยกอีดอก flicker โยกเวอร์ ได้ปะได้ปะว้ายเลิศอีคิล่าเลิศอ่ะ เลิศจังอีดอก แม่มาแล้วอ้ายให้กูเล่นด้วยข้างบนน่ะให้กูเล่นด้วยให้กูเล่นด้วยให้กูเล่นด้วยเอออีดอก โอ้ยอีเด็กเป็ดโอ้กูเจ็บนะอีเด็กเวนอีเด็กเวนไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงอีห่าว้ายกูล้อเล่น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  น่ากลัวว่าอีนาตาย่าขี้เสือกมากอีดอก ขี้เสือกขี้เสือกสมคนไทยเวอร์อีเวน มาตรงกลางนะอีห่าโอ้ยสี่ตัวแบ็คพิงปะเนี่ย อีเวน มากันสี่ตัวเวอร์แบ็คพงแบ็คพิงบูมมายาอ้าวไปค่ะไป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 ยิงเลยค่ะอีเวนมาสิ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 ไม่มีใครตายเลยเหรองานนี้ต้องมีคนตายค่ะงานนี้ต้องมีคนตายงานนี้ต้องมีคนว้ายต้องมีคนตายที่ไม่ใช่กูสิ อีบ้า คนตายที่ไม่ใช่กูน่ะมีไหมอีนาคอสอะไรสักอย่างสิอีนาคอสสไลด์ไปสิอีนาคอสไอ้ไอ้อีเวนอีนาคอสแม่งชักช้าลีลาตายพวกอีดอกถ้ามันอยู่ทีมอื่นมันพิวจังวะอยู่ทีมกูนี่ช้ามากมันหนอนชาเขียวอีบ้า เกิดแล้วจ้าอีพเวนนั่นก็ไฟกันไม่หยุดไม่หย่อนอีดอก ไฟอีกแล้วไอ้ไฟอีกแล้วอย่าเพิ่งค่ะแม่มาแล้วแม่มาแล้วมาแล้วค่ะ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 อ้ายอ้ายกลัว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 ยิงค่ะยิงสิยิงสิอีดอกอ้ายอ้ายยังไงอ้ายอ้ายเจ็บเจ็บเจ็บอีนาคอสไปไหนล่ะอีเวนอ๋อไปล้วงเหรออ้ายแต่มึงไม่ปกป้องกูเลยดิมึงวิ่งหนีกูเลยเหรอกูไม่สวยเหรออีดอกทำไมไม่ปกป้องกูเลยไม่มีใครปกป้องกูอ้ายอ้ายอ้ายไม่ค่ะกูยังไม่ตายกูยังไม่ตายอ้อยไปค่ะอีดอกสไลด์ไปไปอ้าอ้า ได้หมดเลยค่ะอ้อยฟินฟินอุ๊ยขวดคิวมาปะขวดคิวมาไหม อยู่ไหนอยู่ไหนมาสิมาสิได้ไหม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 ขวดคิวมาปะขวดคิวขวดคิวขวด ได้ปะ โอ้ยไม่ทันอ้ายเสียดายเวอร์อีดอกทองเอ้ย เกิดแล้วก็บวกเวอร์อีดอกรักสงครามชีวิตติดสงครามอีเวนนางพญาแห่งสงครามบวกกันอีกแล้วบวกกันไม่หยุดไม่หย่อนเลยโอ้ยกูเหนื่อย มาค่ะยังไง ข้างล่างเหรอ อีนี่ถือปืนอันตรายนะคะรู้ไหม อุ๊ยอ้าวกูไม่น่าวิ่งลงมาเลยอีดอก ไม่โดนค่ะโอ้ยอีโจ๊กเกอร์มึงเคยยิงโดนกูยังวันเนี้ย งง ตัดแว่นไหมแว่นออฟตุสอะใส่ไหมแว่นออฟตุสอะเอาสไลด์ติดกูติดคือ กูสไลด์ติดคือ อีนาตายาก็ตาเหล่เหรออีดอกยิงไม่โดนกูสักตัวเลยกูจะบ้าตายนี่แน่นี่แน่อ้อยไม่ตายเหรออ้อยตายแล้วอีดอกนึกว่าไม่ตายอีเวน เอาคิดไม่เข้าเหรอ อ่ะจบเลยปะจบเลยไหมอ่ะจบเลยไหมอ่ะจบเลยปะอ้อยนาตายาอ้าวทำไมกูไม่ได้คิวล่ะ อีดอกจบไวเวอร์ ชนะแล้วจ้าอีดอก อ้าว MVP ไม่ใช่ของกูเหรอแล้วใครได้อ่ะ อ๋ออีคีล่าได้ให้มันไปเถอะอีดอกอีเวนนี่เล่นมันเก็บกดอีบ้า